สามเคล็ดลับดูแลผิวสวยใสไร้ฝ้าในวันหยุดวันหยุดนี้ไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ วันนี้เกดอยู่ที่ศูนย์สิริกิติ์ค่ะ สวยไหมสวยงามมากๆเลยศูนย์สิริกิติ์ที่สร้างขึ้นมาใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะเขาปรับปรุงใหม่ วันนี้ก็จะมีงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลก ทีนี้ระหว่างที่เดินเนี่ยก็คิดออกว่าผิวของเราวันหยุดเราก็ไม่ได้หยุดดูแลผิวนะคะ ก็เลยจะมาแบ่งปันสามเคล็ดลับตรงนี้ค่ะ เคล็ดลับแรกนะคะ ถึงจะเป็นวันหยุดกันแดดก็ยังต้องทาทุกวัน และกันแดดเนี่ยเกดทาตั้งแต่เช้า แต่ว่าตื่นเช้ามาอาบน้ำเสร็จปุ๊บก็ลงเลยนะคะสองข้อนิ้ว และคอยทาซ้ำระหว่างวัน ไม่ว่าเราจะเที่ยวในร่มหรือว่ากลางแจ้งกันแดดก็ยังขาดไม่ได้ค่ะสองนะคะพยายามหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้าบ่อยๆบีบแคะแกะเกาไม่เอานะคะ วันหยุดสบายๆหน่อย ถึงจะออกมาบางทีบางคนเจอฝุ่นเจอลมเหงื่อออกอาจเผลอมือไปแคะแกะเกาบีบสิวบ้าง ก็จะทำให้หน้าเราเกิดริ้วรอย สิวอักเสบได้ แล้วก็ทำให้หน้าเราหมองคล้ำด้วยค่ะสามนะคะ วันหยุดสิ่งที่ยังต้องดูแลอยู่ก็คือน้ำดื่มขาดไม่ได้เด็ดขาด เที่ยวเพลินไม่ได้ หรือว่าชิลๆนอนอยู่บ้านดูซีรีส์ไม่ดื่มน้ำก็ไม่ได้เด็ดขาดค่ะ เพราะว่าน้ำดื่มทำให้ผิวเราชุ่มชื้น เปล่งปลั่ง แล้วก็ดีท็อกของเสียออกไปด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะสำหรับใครที่ดูแลฝ้าอยู่อยากจะมีผิวที่สวยใส แนะนำสามชิ้น สามขั้นตอนจาก KETHY ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอกไม่ทำให้ผิวบางหยุดใช้หน้าไม่ดำตัวแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้ลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน เกดจะใช้เช้าเย็นเพื่อดูแลในเรื่องของเม็ดสีเมลานิน ฝ้ากระเพราะเกดอายุปีนี้เข้า ห้าสิบ แล้วปัญหาเรื่องของฝ้ากระก็มาตามวัยด้วย มาเรื่องของฮอร์โมนด้วยเพราะเป็นวัยใกล้จะวัยทองหมดประจำเดือนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะต้องดูแลผิวเราด้วย ตัวเซรั่มก็ยังช่วยลดอาการแพ้สารออกแดดแสบแดง แล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยกักเก็บน้ำได้ดีขึ้น ผิวกระชับขึ้นด้วยนะคะ เซรั่มก็จะใช้เช้าเย็น ตัวที่สองเลยก็คือกันแดดค่ะ ใช้เป็น บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกที่ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้มตัวนี้ต้องบอกว่าลูกค้าติดใจมากๆ ใช้แล้วออร่าหน้าใส สวยจบในหลอดเดียวเป็น โฟร์ อิน วัน บำรุงกันแดด ห้าสิบ เท่า makeup base หน้าใสและรองพื้นเกรดพรีเมียม ง่ายจริงๆ หน้าก็ใสด้วยนะคะ สุดท้ายล้างหน้าที่ดีไม่แห้งตึงกับสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟองกับชุดนี้เซตนี้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทย ตอนนี้มีโปรตรุษจีนด้วยนะคะ เมื่อซื้อชุดดูแลฝ้าหรือผลิตภัณฑ์ KETHY หนึ่งพันสองร้อย บาทขึ้นไปก็รับฟรี พวงกุญแจมังกรนำโชคค่ะ นำโชคนำลาภเรียกโชคเรียกลาภเฮงๆปังๆตลอดปีเลยนะคะ พลาดไม่ได้ เพราะว่านำเข้าจากประเทศจีนมีจำนวนจำกัดค่ะ รีบทักเข้ามาที่ ไลน์ ไอ ดี นี้ได้เลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวพาชมความสวยงามของศูนย์สิริกิติ์เนาะสวยจริงๆ มุมนี้ก็จะเป็นมุมด้านบนนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็วันหยุดนี้ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ พรุ่งนี้วันจันทร์เริ่มงานมีพลังสดใสทุกคนค่ะ อย่าลืมดูแลผิวกันด้วยนะคะ